Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วครับเกมนี้ตัดสินแล้วนะครับนี่คือ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามนะครับตรงนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าจะตัดสินแล้วว่าใครคะแนนสูงสุดเข้าสู่รอบแจ็คพอตเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจกันนิดหนึ่งแต่ก่อนที่ไปถึงตรงนั้น
ครับ
เรามีนักกีฬาสองคนด้วยกันที่บอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้เป็นคนคว้ารางวัลอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วกีฬาโป๊กเกอร์ในต่างประเทศครับคุณฝนกับคุณท็อปแท็บ
เฮ้ย อืม ครับ
จริงไหมครับเรื่องนี้
จริงค่ะ
จริงผมเป็นแชมป์ผมกับฝนนี่เป็นระดับแชมป์ครับพี่วิลลี่
ระดับแชมป์เลย
ระดับแชมป์ครับผมก็คือเมื่อปีปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
มันจะมีการจัดแข่งขันจริงๆตอนนี้ก็มีมีทั่วโลกเลยทัวร์นาเมนต์หนึ่งเนี่ยคือเป็นเป็นพันเลยพอใครที่แบบตกรอบไปเขาก็จะเอา
น็อกเอาท์
โต๊ะมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆจนเหลือโต๊ะสุดท้าย
อ่าน็อกเอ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 าไปหมดเล่นกันหมดชิปเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ หมดชิปเลยโต๊ะสุดท้ายก็เรียกว่า Final Table
โอเค
ใช่
แล้วเราได้แชมป์มาแล้ว
ได้แชมป์เพราะว่าเหลือคนสุดท้ายเลย
เหลือแค่นั้นแล้ว
ค่ะ
เหลือแค่คนเดียวเลย
ฝนนะ
ได้ Women Event ค่ะแชมป์หญิงล้วน
เออ
มีรายการหญิงล้วน
หญิงล้วนอ๋อคือผู้หญิงเท่านั้นเลย
ใช่ค่ะในรายการที่ฝนได้ที่
ใช่
ซึ่งยากไหมครับโป๊กเกอร์เนี่ย
หนึ่งมา เทคนิคทฤษฎีมันหลากหลายมากถ้าจะอ่านหนังสือหรือ theory ทั้งหลายคือแบบโอ้โหนับไม่ถ้วนเลยค่ะ
จริงๆแล้วเขาเรียกว่าต้องหลอกคู่ต่อสู้ใช่ไหม
ด้วยฮะ
มีส่วนนั้นอยู่
มีส่วนมีส่วน
หมายถึงยังไงหมายความว่าจริงๆแล้วเรามีไพ่ไม่ดีหรอกแต่เราก็อัดเข้าไปอัดเข้าไป
อืม ใช่
อย่างนั้น
อย่างนั้นก็ได้
แล้วหน้าตาอาการเราก็ต้องมี
ถูกต้องแต่อีกคนนึงที่หลอกเก่งผมว่าคือพี่มาร์ทนะ
เอ้ยเป็นยังไงเหรอ
เพราะว่าเวลาเขาหลอกหมอเยลลี่ว่าเขาจะไปสังสรรค์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเขามีวิธีการยังไงคืออยากรู้ผมจะได้เก่งขึ้นด้วย
ครับ
อ่า
โอ้ย
ในฐานะนักโป๊กเกอร์เรา
เออเราคือหลอกไพ่ยังไม่เท่ากับการหลอกแฟน
ใช่
เฮ้ยทำยังไงวะมาร์ค
ลองแชร์หน่อยเวลาเราบลัฟเราบัฟพี่เยลลี่นี่บัฟยังไง
เดี๋ยวนะ เป็นพิธีกรเหรอเป็นพิธีกรเหรอ
ไม่ก็นี่ไงเขามาเขียนว่าโยนให้มาร์ทอย่างคุณมาร์ทก็หลอกเก่ง
เขาบอกพี่วิลลี่
แต่เวลาบอกพี่เยลลี่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวคืนนี้กลับดึกคือบอกเขาว่าอะไร
จริงๆเราคุยกันด้วยความเข้าใจจริงๆเราคุยกันด้วยความเข้าใจ
เหรอ พวกนี้อยู่ในเหตุการณ์เหรอ
ไม่
ผมคำผมคำที่พี่ต้องแบบจริงๆแล้วเราคุยกันด้วยความเข้าใจ
เออแล้วเป็นอะไรที่แบบดูเฟกที่สุดเท่าที่พี่มาร์ทเคยพูดมาเลย
อันเนี้ยเล่นโป๊กเกอร์ไม่ได้เลยมาร์ทมันเห็นแล้วรู้เลยอ่ะอ้าวมาดูกันครับว่าใครจะได้เข้าสู่รอบแจ็คพอตของเรานี่คืออีเมโลดี้
เออ ใช่
ทีมที่มีคะแนนนำได้เล่นก่อนเพราะฉะนั้นคุณบุ๋มบิ๋มครับทีมของคุณได้เล่นก่อนคนแรกที่จะขึ้นมาตรงนี้เขาร้องได้แต่ E ออกมาหลังจากนั้นใครตอบชื่อเพลงถูกวิ่งมาแทนเขาสลับกันอย่างนี้ให้ได้เยอะสุดได้กี่เพลงคูณห้าเข้าไปแล้วไปบวกของเก่าดูซิว่าใครจะชนะครั้งนี้
เออ
เอาใครคนแรกครับ
ไอ้ดิไอ้
โอ้ยพี่ไอซ์พี่ไอซ์นักร้องของหนู
พี่ไอครับเชิญ
ไป bro
โอเควิ่งสลับ
เฮ้ยมี
มันเสียเวลา
มีเทคนิคด้วยเหรอ
ไม่ก็เดี๋ยวเราเตรียมท่าวิ่งเลย
ตอบถูกปุ๊บไปเลยแล้วก็แทนคนเลยมาข้ามได้
โอเคบูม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 
เฮ้ยมีบูมด้วยเฮ้ยอะไรวะพี่บิลลี่ดูดิ
เหมือนทีมชาติเลย พร้อมยังครับอีอย่างเดียวนะครับคุณไอซ์ครับ พร้อมแล้วเนี่ยร้องไปได้เลยครับมีพร้อมเริ่มครับ
อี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 
คนมันรัก
ใจง่าย
คนใจง่ายมา
อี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 
อ๋อทรงอย่างแบด
ทรงอย่างแบดมา
อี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 
คนที่ถูกรักคนที่ถูกรักมา
อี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 
ขอบคุณที่รักกัน
ขอบคุณที่รักกัน
อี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 
โดเรมอนโดเรมอน
อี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 ข้าม
อะไรอ่ะ
อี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 
สวัสดี
อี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 
นานาทอง
นานาทองไป
อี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 
อะไรของเขาวะ
โอ้โหข้ามข้าม อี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 
เข้า
อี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 
อ๋อ
อีอีอี
เออเอาเฮ้ย
เอา
เออเออ อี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 
ฉันเป็นคนพูดเหนือใครๆฉันเป็นคนพูดเหนือใครๆมีรักแค่อยู่ดูแลไม่ได้รักแค่อยู่ไม่ได้
เอาเนื้อ
อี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 
เลี้ยงส่งเลี้ยงส่งมาเลี้ยงส่งเออ
อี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 
เอามาแววตาคิดถึงเอาหลอกแท็กซี่แท็กซี่กบอ่ะ บอกตอบหน่อยได้ไหมบอกได้ไหม
อะไรบอกต่อได้ไหมชื่ออะไร
ตอบหน่อยได้ไหม
ครับไม่ใช่
ตอบหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ชื่อเพลงชื่ออะไร
จริงจังเมื่อเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉันมันคิดถึงรอเธอกลับมาอะไรวะ คิดถึงฉันไหมอะไรที่เธอ
เออ
อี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 
เอาให้ได้เอาให้ได้ถ้าต้องเหมือนมัดถ้าต้องเหมือน
อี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 
ไม่ต้องไม่ต้อง
เออแต่แค่นิ้วไม่มาเกือบไปแล้วเหนื่อยเหนื่อย
แต่เก่งนะทีมนี้เก่งนะพี่วิลลี่นะ
ใช่ไหม
เก่งเก่งเก่ง
สุดยอดตั้งใจแล้วหอบทุกคน มาฟังกันก่อนครับว่าทีมนี้ทุ่มเทขนาดนี้ได้ไปทั้งหมดกี่เพลงนะครับคูณห้าได้เลยนะครับได้ไปสิบเพลง เยอะเยอะเยอะ คูณห้าแล้วก็ห้าสิบบวกเก่าอีกสี่สิบสามตอนนี้นำอยู่เก้าสิบสามคะแนน แต่เพียงแค่เพลงเพลงเดียวคุณก็ชนะเขาได้ สิบเอ็ด เพลงเขาได้ สิบ ใช่ไหม
ใช่
ขอแค่ สิบเอ็ด เอาแบบนี้เลยเอาแบบเร็วๆแบบนี้ใครคนแรกครับคุณแบงค์
ไปหัวหน้าทีมไปก่อนเลย
ใครครับ
ผมเองก็ได้
โอเค
เออไป
เพราะเมื่อกี้ผมไปก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่
ได้ครับ
อ๋อ
ใครตอบได้ก็ออก
เอาแบงค์เลยนะ
ครับ
ไปจ้า
พร้อมนะ เตรียมตัวใครรู้มาแทนเขาเลยนะเอาให้เร็วครับพร้อม เริ่ม
อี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 
อยากจะร้องดังๆ
อย่าร้องดังๆมาเร็วเร็วเร็ว
อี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 
เฮ้ยไปเร็ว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 
อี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 
ห้ามทิ้ง
ห้ามทิ้ง อุ้ย
อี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 
ติดฝนติดฝน
เด็ดเลย
อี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 ยาก อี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 
คอยเธอเรียกเบอร์โทร
ขอใจแล้วมาโทร
โอ้โห
อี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 
อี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 
เล่นของสูง
เล่นของสูงมาพอมาเร็วเร็ว
อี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 
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนครับมา
อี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 
ได้ได้อย่าหยุด ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
อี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 
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเพลงนี้มันมันไม่ได้ได้ยังไงวะ
I love you
จังหวะรักจังหวะ
จังหวะอะไร
ไม่ใช่
จังหวะรัก
ไม่ใช่
จังหวะหัวใจ
มา
อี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 
แฟนจ๋าแฟนจ๋า
แฟนจ๋ามาแฟนจ๋ามา มา
อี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 
สองรัก
ถูก
โอ๊ย
อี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 
โอ้โห
พูดอีกที
พูดอีกที
โอ้
โอ้
ตีเร็วไปหน่อยทีมงาน
ทีมงานอะเวลาหมดเร็วมากเลยแต่สื่อสารได้ดีมากคำถามนี่คือท่ามาทุกอันเลยอะโอ้ยจำได้หมด
จะหัวใจมันง่ายมากนะ
มันไปเร็วอ่ะ
พี่ซีเนียนวะ
ซีเนียนมากเหมือนมาก
ซ้อมมาทั้งชีวิตเพื่อเพลงนี้อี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 
ต้องได้สิบเอ็ดถ้าได้สิบเอ็ดปุ๊บคุณแบงค์เข้าสู่รอบแจ็คพอตถ้าไม่ถึงสิบเอ็ดนะครับบุ๋มบิ๋มเข้าสู่รอบแจ็คพอตและทีมของคุณแบงค์ได้ไปทั้งหมด สิบเพลง เพราะฉะนั้นแพ้ไปครับทางนี้ขาดไปหนึ่งเพลงเท่านั้นบุ๋มบิ๋มเข้าสู่รอบแจ็คพอตครับอ่า ฝั่งนี้ก็คือนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะเอาถึงนาทีสุดท้ายเลยอ่ะแล้วถ้าเธอร้องเลิ้งมาเต็มไปหมดแล้วเตรียมตัวครับมายืนตรงนี้ ถึงเวลาที่จะพาเพื่อนเข้าสู่รอบแจ็คพอตแล้วคุณต้องเลือกหนึ่งคนจากทีมนี้และอีกหนึ่งคนจากทีมนี้เข้าไปช่วยคุณใบ้ชื่อที่ขึ้นมาข้างหลังซึ่งคุณไม่เห็นทีมตัวเองเลือกใครครับ
เลือกพี่มาร์ทค่ะ
พี่มาร์ทเชิญมายืนนี่
อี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 
แล้วฝั่งนี้เลือกใคร
พี่ท็อปค่ะ
พี่ท็อปครับมา สองคนนี้จะช่วยใบ้ชื่อที่ขึ้นมาในจอทีวีที่คุณไม่เห็นนะครับถ้าได้สิบชื่อ วันนี้แจ็คพอตเป็นของคุณ หนึ่งแสนบาทเดี๋ยวกลับมาดู
ต้องขอบคุณพี่ๆในทีมมากนะคะพี่ไอซ์พี่แบงค์แล้วก็พี่มาร์ทนะคะซึ่งทีมเราเนี่ยสามัคคีกันมากๆทำให้บิ่มได้เข้ารอบแจ็คพอตลุ้นเงิน หนึ่งแสนบาทนะคะยังไงฝากพี่ๆทางบ้านนะคะเป็นกำลังใจให้บิ่มไปคว้าเงินแสนกลับมาให้ได้นะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ